คลั่งรัก ไม่เสียชื่อเจ้าของฉายาคลั่งรักยืนหนึ่งเลยจริงๆสำหรับคู่ของสองซุปตาวิว วรรณสนธิชัย และแม็ค วีรคณิศร์ กาญวัฒนกุล ที่ถึงแม้ว่าเพิ่งจะเปิดตัวได้ไม่นานแต่ก็มีโมเมนต์ดีต่อใจมาทำให้แฟนคลับฟินตลอดตลอด เช่นเดียวกับคลิปวิดีโอล่าสุด ซึ่งถูกนำมาแชร์ผ่านอินสตาแกรมสตอรี่วิว วรรณรทขณะทั้งคู่จัดทริปเติมความหวานให้หัวใจด้วยการกุมมือบินลัดฟ้าไปพักผ่อนสูดอากาศบริสุทธิ์ณ จังหวัดกระบี่ โดยโมเมนต์ฟินเวอร์ที่ปรากฏในคลิปวิดีโอเป็นช็อตที่แม็ค วีรคณิศร์เปิดโหมดอ้อนเลเวลสูงสุด ด้วยการโน้มตัวเข้าไปอิงแอบแนบชิดหวานใจคนสวย พร้อมกับหอมฟอดใหญ่ บริเวณหัวไหล่เติมความชื่นใจเต็มปอด ซึ่งนอกจากจะทำเอาบรรดาแฟนคลับกรี๊ดกราดให้กับความคลั่งรักของทั้งคู่แล้ว หลายคนก็ยังพร้อมใจกันสาดคอมเมนต์ปักหมุดรอชมภาพหวานหวานวิวแม็กจากทริปนี้กันคึกคักเลยด้วย อีก